นี่นะครับ หลังจากที่เราได้ไล่น้ำขุ่นๆออกหมดนะครับ เราก็จะมีน้ำใสๆนะมาให้เราได้ชื่นชมนะครับ หลังจากนั้นนะผมก็จะไปเล่นน้ำครับ ผมจะไปเล่นน้ำ ไปเล่นนะครับ ขอเล่นให้มันชื่นใจก่อนครับ เรือได้น้ำได้น้ำจากแผงยักษ์นะครับ แผงยักษ์ครับแผงยักษ์ เราดูวิธีการสร้าง เป็นประจำให้เราได้ ขอบอกเลยว่าชื่นใจจริงชื่นใจจริงนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง DIY by Dam นะครับ วันนี้ก็ท้องฟ้าสลัวสลัวหน่อยนะครับ ท้องฟ้าไม่เป็นใจ แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ ไม่เป็นใจแดดไม่มีนะครับ ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูประสิทธิภาพของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ว่าท้องฟ้าแบบนี้นะครับ ท้องฟ้าแบบนี้ มันสามารถผลิตไฟให้เราได้ไหม ครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ เนี่ยครึ้มๆท้องฟ้าครึ้มๆนะครับ ท้องฟ้าปิด ในช่วงที่ฟ้าปิด ช่วงที่ฟ้าปิด เราก็จะได้ ดูประสิทธิภาพของตัวแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้ ว่าเขาจะสามารถผลิต ไฟให้เราได้ไหม แผงตัวนี้มีขนาดอยู่ที่ 255 วัตต์นะครับ เป็นแผงใหญ่ แผงประมาณ1.60 เมตร เดี๋ยวเราไปดู nameplate กัน แผงตัวนี้เป็นแบบแผงโพลี 255 วัตต์ ผลิตกำลังไฟได้ที่ 30.5 โวลต์ ครับ เดี๋ยวเราไปดูประสิทธิภาพกัน เจ้าตัวแผงตัวเมื่อกี้นี่นะครับ แผงเมื่อกี้เนี่ย ผมจะนำมาต่อตรงครับ กับตัว submerse เป็นแบบ DC 24 โวลต์นะครับ DC 24 โวลต์ ผมจะทำการต่อตรงเลย จะไม่ทำการผ่านแบตเตอรี่นะครับ สิ้นเปลืองเปล่าๆ เจ้าตัว submerse ตัวนี้นะครับ เขามีประสิทธิภาพที่สูงมากนะครับ เขาสามารถสูบน้ำจากใต้ก้นบ่อนะครับ จากใต้ก้นบ่อสูงสุดในแนวดิ่งที่ 50 เมตรนะครับ สูงสุดที่ 50 เมตร ผมก็จะทำการสูบจากใต้ก้นบ่อไปพักไว้บนแท้งด้านบนนะครับ ยิ่งแท้งสูงยิ่งดี เพราะว่า ถ้าแท้งสูงเนี่ย น้ำที่จะปล่อยไม่ให้เราได้ใช้กันเนี่ย เขาจะมีแรงดันที่สูงมากนะครับ ก็ตามความสูงนะครับ ช่วงนี้ก็9นาฬิกานะครับ9:15 นาทีครับ ช่วงนี้นะครับช่วงนี้ก็เริ่มมีแสงแดดนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คไฟพร้อมๆกัน โดยผมจะใช้ตัวนี้ครับตัวมัลติมิเตอร์ในการเช็คนะครับ เดี๋ยวตามผมไปครับ จะตามไปดูเลยครับ อันนี้คือสายมาจากแผงครับสายมาจากแผงผมยังไม่ต่อไปไหน เปิดมิเตอร์ อันนี้เป็นขั้วบวกขั้วบวกนะครับใส่เข้าไปขั้วบวกใส่เข้าไป ครับ อันนี้ขั้วลบนะครับ ขั้วลบใส่เข้าไป นี่ครับโหขึ้นมาเกินคาดครับขึ้นมา ที่ 33.8 โวลต์นะครับขณะที่ยังไม่มีโหลดนะครับยังไม่มีโหลดการใช้งาน 33.8 โวลต์นะครับถือว่า ประสิทธิภาพนี่ใช้งานได้ดีครับถึงจะเป็นแผงมือสองก็ใช้งานได้ดีก่อนจะลงน้ำเดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับ test ดูเปล่าๆตัวเปล่าๆก่อน นี่ ได้ยินเสียงไหมครับเสียงดังนิ่มเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปจับ หย่อนลงน้ำกัน ก่อนจะจับตัว submerse หย่อนลงบ่อนะครับผมก็จะทำการรื้อท่อก่อนครับท่ออันเก่า ที่จริงอันเก่าผมก็เป็นปั๊มเจ็ตนะครับปั๊มเจ็ตปั๊มดูดน้ำลึก ผมจะรื้อออกเพราะว่า ผมจะไม่ใช้ไฟฟ้าในการ ดูดน้ำขึ้นมานะครับ สิ้นเปลืองเปล่าๆช่วงนี้เราจะมาทำการ save ค่าใช้จ่ายกัน ท่อตัวนี้ครับผมต่อไปที่4ท่อน4ท่อนกับอีกครึ่งหนึ่งท่อนละ4เมตร4 4 16บวกอีกครึ่งท่อนก็เป็น18เมตรนะครับ18เมตรรื้อออกก่อนรื้อมาแล้ว ปั๊มตัวเดิมก็สามารถใช้งานได้ครับแต่ผมไม่ใช้ครับ submerse ตัวนี้เป็นแบบ DC DC 24 โวลต์นะครับสามารถดูดน้ำได้แล้วครับส่งในแนวดิ่งครับสูงสุดที่50เมตร สูงสุดที่50เมตร หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับประมาณนี้ความสูงของเขาอยู่ที่ประมาณ30เซน เจ้าตัว submerse ตัวนี้ครับ ไม่ต้องกลัวไหม้นะครับเพราะใบพัดอยู่ด้านบนครับใบพัดอยู่ด้านบน ส่วนไอ้เจ้ามอเตอร์นะครับเจ้ามอเตอร์ตัวนี้เขาก็ออกแบบให้มันอยู่ด้านล่างอยู่ใต้ก้นบ่อนะครับเพื่อว่าจะให้น้ำ ที่มันขังอยู่คอยหล่อเลี้ยงคอยปรับอุณหภูมิไม่ให้ตัวมอเตอร์ตัวนี้มันไหม้นะครับ เนี่ยไม่ต้องกลัวไหม้เลย เจ้าตัวนี้ไม่ต้องกลัวไหม้ครับกลัวอย่างเดียวครับผมกลัวแปรงถ่านจะหมดนะครับ เพราะว่าปั๊มรุ่นนี้เป็นแบบแปรงถ่านนะครับไม่ใช่ brushless โอเค ทุกอย่างพร้อมนะครับ ทุกอย่างพร้อมแล้ว เราก็จะนำเจ้าตัวปั๊มตัวนี้นะครับ ไปทำการหย่อนลงในบ่อเลยครับในบ่อใบนี้แหละ
ไปกันเลย
ท่อก็จะยาวมากครับ เดี๋ยวให้ดูท่อก่อนนู่นครับยาวไปนู่น ผมจะหย่อนไปที่ 18 เมตรนะครับของผมเป็นบ่อน้ำตื้น ไม่ใช่บ่อบาดาลน้ำลึก ไปกันเลย ได้ยินเสียงน้ำครับ ตอนนี้เริ่มถึงน้ำแล้วครับ เริ่มถึงน้ำแล้ว นี่ครับ ไปถึงก้นบ่อแล้วถึงก้นบ่อแล้ว เราก็จะดึงขึ้นมาให้มันลอยนิดนึงครับ ดึงให้มันลอยนิดนึง พอถึงก้นบ่อนะครับ เราจะทำการยึด ปั๊มนะครับปั๊มน้ำ ยึดเพื่อไม่ให้ปั๊มตกข้างล่าง หลังจากจะติดตั้งแผงนะครับ ผมจะทำการเทสก่อนนะครับ เนี่ยน้ำเริ่มไหลครับ เราจะทำการล้างท่อนะครับ เนี่ย ออกยังไม่เต็มท่อนะครับ น้ำขุ่นนี่ขอล้างท่อก่อนนี่ นะครับ ใช้แผงนะครับ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ขนาด 255 วัตต์นะครับ เราก็จะผลิตน้ำใช้เองได้นะครับ เราจะผลิตน้ำ กันเองเลยเนี่ยนี่ครับ เรามีแหล่งน้ำแล้วเราก็ไม่ต้องใช้ไฟในการผลิตน้ำนะครับ เราใช้แสงแดด ตอนนี้น้ำมันขุ่นอยู่ ขุ่นเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมทำการรื้อบ่อนะครับ มันก็จะขุ่น นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไล่ทำความสะอาดท่อไปในตัวด้วยนะครับ เราจะรอจนน้ำขาวสะอาด ถึงจะนำแผงขึ้นไปติดบนหลังคานะครับ ตำแหน่งที่ผมจะติดตัวแผงตัวนี้นะครับตำแหน่งที่ผมจะติดผมจะนี่ครับ ขึ้นไปนี่เลยบนหลังคานี่เลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ เทสใช้งานก่อน ไล่น้ำก่อนช่วงนี้ก็อยู่ที่กี่โมงเนี่ย 10:28 น.ครับ นี่ครับวันนี้ก็ แดดไม่ค่อยแรงครับแดดลำดีลำไร เขาเรียกว่าอะไรอะลำดีแดดอ่อนๆแดดอ่อนๆนะครับ แต่แผงโซลาร์เซลล์ก็สามารถผลิตไฟให้ผมได้นะครับนี่ครับ น้ำขึ้นมาแล้วนะครับน้ำขึ้นมาแล้วเต็มท่อเลยทีเดียวเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน ไปดูใกล้ๆกันเลยนี่ ครับเดี๋ยวผม จะพาไปดูกำลังในการผลิตไฟนะครับว่าไอ้แผงตัวเนี้ย ตอนเนี้ยมันผลิตไฟได้เท่าไหร่ เพราะว่าแดดมันไม่แรงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู นี่ครับ ตอนนี้กำลังไฟที่เขาสามารถผลิตได้นะครับ ขณะที่ยังมีโหลดครับโหลดใช้งานอยู่ ที่ 31.6 โวลต์นะครับ ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ ไม่ขี้เหร่ สำหรับแผงโซลาร์เซลล์มือสองครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราได้ไล่น้ำขุ่นๆออกหมดนะครับ เราก็จะมีน้ำใสๆนะครับ มาให้เราได้ชื่นชมนะครับ หลังจากนั้นนะผมก็จะไปเล่นน้ำครับ ผมจะไปเล่นน้ำ ไปเล่นนะครับ ขอเล่นให้มันชื่นใจก่อนครับ หลักการทำงานเจ้าตัวแผงนี้จะรับแสงแดดด้านบนมาสู่ที่แผงเพื่อทำการผลิตไฟ ผลิตเสร็จจะลงไปเอาไฟไปข้างล่าง เพื่อให้ซับเมอร์ทำงานแล้วก็ดึงน้ำขึ้นมาให้เราใช้งานได้นะครับ ขอบอกเลยว่าชื่นใจจริง ชื่นใจจริงนะ เนี่ยน้ำใสๆครับ น้ำใสๆ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย ก่อนจะลาไปแล้ว เดี๋ยวจะเอาน้ำไปเข้าแทงก์ก่อน